วันนี้ครับต้าอยู่กับ ROG Phone 5 Gaming Smartphone ตัวท็อปที่มาพร้อมกับขุมพลัง Snapdragon 888 มาพร้อมกับจอลื่นตาระดับ 144 Hz แถมยังมีอุปกรณ์เสริมมาให้อีกด้วยเจ๋งปะล่ะ จะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาแบไต๋กันครับ Let's go! ถ้ายังจำกันได้นะครับ ต้าได้รีวิว ROG Phone 3 ไว้ แล้วก็ข้ามมาเป็นรุ่นนี้ ROG Phone 5 แล้วถามว่าทำไมเขาถึงข้ามรุ่นที่ 4 ไป นั่นก็เพราะว่าเลขรุ่นที่ 4 เนี่ยมันไปมีความหมายไม่ดีในภาษาจีนนั่นเองครับ เรามาดูที่ตัวกล่องกันนะครับ คือปกติเราซื้อมือถือมาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยสนใจใยดีกับตัวกล่องกันสักเท่าไหร่ แต่รุ่นนี้ ROG Phone 5 มีใส่ฟีเจอร์ลูกเล่นเล็ก ๆ น้อยๆ ให้มาเล่นด้วยฮะ น่ารักดี คือตรงนี้ทะดาส่วนนี้ครับเราสามารถสแกน AR ได้ พอเราสแกนไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีแอนิเมชันสนุกๆ ออกมา แล้วแถมสแกนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีเกมเล็กๆ น้อยๆ ให้เล่นด้วย ตรงนี้ต้าว่าเพลินดีครับ เก็บกล่องไว้ได้นะ เรามาดูอุปกรณ์ที่แถมมาในตัวกล่องกันบ้างนะครับผม ตัวแรกเป็นหัวชาร์จตัวนี้ Hyper Charge 65 วัตต์ครับผมมาพร้อมกับสายถักอย่างดีดูแข็งแรงเลย แล้วก็ยังมีเคสสีดำแบบนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูใส่เข้าไปเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ นี่ เพียงแต่ว่าตัวเคสที่แถมมาให้เนี่ยครับ น่าจะกันได้แค่พวกริ้วรอยเท่านั้นไม่น่าจะสามารถกันพวกแรงกระแทกได้ และสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในกล่องแต่ว่าแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้ AeroActive Cooler รุ่นที่ 5 ตัวนี้จะเป็นพัดลมระบายความร้อนไปแปะหลังเครื่อง เราจะไปเจาะรายละเอียดกันในทีหลังครับผม ขอวางไว้ก่อน แต่สิ่งที่ไม่ได้แถมมาให้เลยก็คือตัวหูฟัง แล้วก็ตัวฟิล์มกันรอย ซึ่งตรงนี้ต้าคิดว่าน่าเสียดายนิดหน่อยฮะ มาดูในทางด้านงานดีไซน์ของ ROG Phone 5 นะครับ เริ่มจากตัวฝาหลัง ตรงนี้จะเห็นว่ามีการเน้นในเรื่องของ Dot Matrix จะเป็นจุดๆๆอยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ สามารถสังเกตได้ รวมไปถึงโลโก้ของทาง ROG นี่ครับก็เป็นไฟ RGB ตามมาตรฐานถูกใจเกมเมอร์แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าตัวฝาหลังนี่อย่างที่เห็นว่าแอบจะติดรอยนิ้วมือง่ายไปหน่อยก็สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการใส่เคสที่แถมมาให้นั่นเองครับ นี่ไม่ติดรอยนิ้วมือแล้ว พลิกมาดูทางด้านหน้าจอนะครับ หน้าจอตัวนี้นี่ใช้เป็นของ Samsung AMOLED ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus จะมีขนาด 6.78 นิ้ว แสดงสีแม่นยำระดับ Delta E น้อยกว่า 1 นะครับ ค่านี้ยิ่งน้อยยิ่งดี แปลว่าหน้าจอตัวนี้แสดงสีแทบจะไม่เพี้ยนเลย นอกเหนือไปจากนั้นยังรองรับ HDR10 Plus ซะด้วยสุดยอดไปเลยฮะ แต่จุดที่เหล่าเกมเมอร์แบบเราๆสนใจใช่ไหมฮะ นั่นก็คือ Refresh Rate ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยให้มาสูงถึง 144 เฮิร์ตซ์เลย ที่สำคัญนะฮะ ตอบสนองการทัชผมจะให้ดู ตอบสนองสูงถึง 300 เฮิร์ตซ์มันลื่นแบบนี้เลยครับ ลื่นจริงๆนะเนี่ย แล้วไอ้ลื่นอย่างนี้มีประโยชน์ต่อการเล่นเกมยังไง เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังในช่วงเล่นเกมอีกทีครับ ในส่วนของไมโครโฟนนะครับ ROG Phone 5 นี่ให้มามากถึง 4 จุดเลยครับผม ในจุดแรกนี่ถ้าเริ่มจากตัวหน้าจอจะอยู่ข้างบนตรงนี้ฮะ ส่วนจุดที่ 2 จะอยู่ทางด้านล่าง สลับไปอยู่ข้างล่างตรงนี้ นี่ แล้วก็จะมีทางด้านขวา 1 จุดตรงนี้ครับ จุดสุดท้ายนี่จะอยู่ทางด้านหลังใกล้ๆกล้องตรงนี้ แล้วถามว่าการที่มี 4 จุดแบบนี้มันดียังไง ต้าเชื่อว่าเหล่าเกมเมอร์หลายคนเนี่ยเคยประสบปัญหาเนี่ยครับ เวลาที่เราเล่นเกม เราก็เล่นท่านี้เนาะ แล้วเวลาที่รูไมค์มันอยู่ทางด้านบนหรือด้านล่างเนี่ย มือมันจะไปปิด ทำให้เวลาเราพูดออกไปเนี่ยเสียงครับมันจะอู้อี้ ไอ้จุดที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะไปแก้ปัญหาเหล่านั้นครับทำให้เสียงเนี่ยใสขึ้น ชัดขึ้น แถมยังจะเหมาะกับการเอาไป live stream ไลฟ์สดเล่นเกมก็จะให้เสียงที่ชัดเลยครับ ถามว่ามันชัดขนาดไหน จริงๆแล้วเสียงณตอนนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังได้ยินเนี่ยเป็นเสียงที่อัดมาจากตัว ROG Phone 5 นี่แหละครับผม ชัดนะ ชัดเลยนะต้าว่าชัดเลยแหละ จริงๆแล้วเนี่ยชัดกว่าอนาคตผมอีกอะ ในส่วนของลำโพงนะครับ รุ่น ROG Phone 3 นี่ว่าลำโพงเทพแล้วนะ ผมจะบอกเลยนะว่ารุ่นที่ 5 นี่เทพกว่าเดิมอีกลำโพงให้มา 2 จุดครับผมจะอยู่ที่หน้าจอบนและล่างตรงนี้ มันจะมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราเล่นเกมนะฮะ เสียงเนี่ยจะยิงเข้าหาผู้เล่นโดยตรงทำให้สะใจมากขึ้นนั่นเอง พูดไปก็เท่านั้นเสียงเป็นยังไงมาฟังกันเลยดีกว่าครับ ผมบอกได้เลยนะฮะว่าเสียงเนี่ยดีมากเสียงดังฟังชัด แถมเบสที่ให้มายังมีความลึกความนุ่มมากกว่ารุ่นอื่นๆ ที่ผมพูดมานี่ผมไม่ได้มโนขึ้นมาเองลอยๆนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นนี้ ROG Phone 5 ได้รับการันตีว่าเป็น 1 ใน 5 มือถือที่มีลำโพงดีที่สุด การันตีมาจาก DxO Mark ได้คะแนนเนี่ยมากถึง 79 คะแนนเลยฮะสุดยอด ส่วนสำหรับคนที่อยากใช้หูฟังนะครับ ก็เป็นข่าวดีตรงที่เขาใส่พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรกลับมาให้แล้ว หลังจากที่รุ่นที่แล้วโดนตัดออกไป และยังใส่ชิปเสียงคุณภาพสูงอย่าง DAC ESS Sabre Pro รหัส ES9280 AC Pro มาให้ด้วยนะครับ นอกเหนือไปจากนั้นยังรองรับการอ่านไฟล์คุณภาพสูงอย่าง Hi-Res และยังมีการปรับแต่งเสียงได้ด้วยครับ ผ่านแอปที่ชื่อ Audio Wizard ตรงนี้ นี่จะเป็นโปรแกรมติดเครื่องมาให้เลย สามารถปรับแต่ง Equalizer รวมไปถึงปรับแต่งให้เหมาะกับว่าเรากำลังใช้งานอะไรอยู่ อย่างเช่นเล่นเกมฟังเพลงดูหนังทำได้หมดเลยจุใจแน่นอนครับ และถัดจากพอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรนะครับ เราก็จะเจอกับพอร์ต USB-C ตรงนี้ซึ่งรองรับทั้งการส่งผ่านข้อมูลชาร์จไฟรวมไปถึงรองรับอุปกรณ์ที่ใช้ USB-C ด้วย และจุดเด่นของ ROG ครับ แน่นอนว่าต้องมีก็คือช่อง USB-C อีกช่องหนึ่งตรงกลางเครื่องทางด้านซ้ายตรงนี้ฮะ มันมีประโยชน์เวลาที่เราเล่นเกมนั่นเองครับ เวลาที่เราเล่นเกมปุ๊บชาร์จไฟตรงนี้มันไม่มาเกะกะมือเราตรงนี้ดีมากๆครับผม และจริงๆครับ ถัดจากพอร์ต USB-C ทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเจอกับพอร์ต 5 pin ตรงนี้ พอร์ต 5 pin ตรงนี้รุ่นอื่นๆจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเอาไว้ใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของ ROG เอง อย่างเช่น AeroActive Cooler รุ่นที่ 5 ตัวนี้ครับ โม้ไปไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเป็นพัดลมระบายความร้อน เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่ามันใช้ยังไง เอาให้มันตรงกับพอร์ต เสร็จแล้วกดเข้าไป เราสามารถสังเกตได้ง่ายๆว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วตรงที่จะมีไฟ RGB ตรงนี้โผล่ขึ้นมา แถม AeroActive Cooler รุ่นนี้ฮะ ต่างกับรุ่นที่แล้วตรงที่มี trigger มาให้ด้วย มีปุ่มตรงนี้ฮะ เราจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นปุ่ม L2 R2 ทำให้เล่นเกมถนัดมือขึ้นเยอะเลย นอกเหนือไปจากนี้ก็สามารถเอามาใช้เป็น stand ได้ด้วยนะ นี่หลากหลายเลยครับ และจริงๆแล้วเนี่ย ROG ยังมีอุปกรณ์เสริมอีกเพียบ เพียงแต่ว่าอันที่เหลือเนี่ยเสียตังค์ซื้อเองนะ และสุดท้ายของฝั่งนี้นะครับ เราก็จะเห็นกับถาดแดงๆ ตรงนี้เป็นถาดใส่ซิมครับ ให้มา 2 ช่องทั้ง 2 ช่องรองรับ 5G ทั้งคู่ครับ ฝั่งสุดท้ายครับ ในฝั่งนี้เราก็จะเจอกับปุ่มเปิดปิดเครื่องสีแดงตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้ 2 ปุ่มนี้ไม่ต่างกับรุ่นอื่นๆเท่าไหร่ครับ และจุดที่ผมชอบมากๆของ ROG Phone มาแต่ไหนแต่ไรนะครับ นั่นก็คือ Air Trigger 2 ฝั่งตรงนี้ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง มันทำงานเป็นอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู นี่เราจับอย่างนี้เวลาเรากดลงไป จริง ๆ มันไม่มีปุ่มครับ มันเป็น touch มันเป็น touch แบบนี้เลย มันเหมือนกับปุ่ม L1 R1 ทำให้เล่นเกมง่ายขึ้น ที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ รุ่นนี้ผมเพิ่งโม้ไปเมื่อกี้ว่า AeroActive Cooler เนี่ย สามารถใช้เป็น L2 R2 ได้แล้ว แล้วพอ Air Trigger เนี่ยนะครับทำงานร่วมกับ AeroActive Cooler ที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามี L2 R2 เนี่ย เราก็จะได้ครบเลยครับ เป็น L1 R1 L2 R2 เล่นเกมสะดวกขึ้นเยอะมาก ๆ สะดวกขนาดไหนเดี๋ยวต้าจะโชว์ให้ดูช่วงเล่นเกมครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า gaming สมาร์ทโฟนรุ่น top แบบนี้เนี่ยจะหนักเท่าไหร่ ชั่งให้ดูกันเลย ขึ้นมาปุ๊บ ชั่งไป 243 กรัมครับ และไหน ๆ ก็ชั่งไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้าจะลองใส่ AeroActive Cooler รุ่นนี้เข้าไปด้วย ที่ชั่งให้ดูแบบนี้ครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะเราจะติด AeroActive Cooler แบบนี้เสมอแหละครับเพราะมันทำให้ตัวเครื่องมันลื่นขึ้นด้วย พอชั่งปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่ 283 กรัมครับ ก็ขึ้นมาอีกประมาณ 40 กรัมนั่นเอง ส่วนความหนาของตัวเครื่องครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ 9.9 มิลลิเมตร ทั้งน้ำหนักและความหนาเนี่ย ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ ถ้าเทียบกับสเปคที่อัดมาให้แบบโหดๆขนาดนี้ แล้วสเปคที่ให้มามีอะไรบ้าง เราไปดูกันครับ ผมจำได้นะครับว่าตอนที่รีวิว ROG Phone 3 เนี่ย เป็นมือถือที่แรงที่สุดที่ผมเคยจับมาเลย แล้วพอมาถึงรุ่นนี้ครับ ROG Phone 5 แรงกว่าเดิมอีก เพราะใส่ CPU ตัวแรงอย่าง Qualcomm Snapdragon 888 มาให้ ใส่มาตรงกลางตรงนี้เลยครับ แล้วพอมาทำงานร่วมกับ AeroActive Cooler เนี่ยเขาก็จะระบายความร้อนออกไปส่งผลให้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพตลอดเวลาเลย ผมลอง test ผลกับ Geekbench 5 นะครับ ได้คะแนนแบบ Multi Core อยู่ที่ 3,659 คะแนน ลองเอาไปเทียบกับอันดับมือถือ Android แล้วเนี่ย ตัวนี้แรงที่สุดเลยครับ ทางด้านกราฟิกครับ ก็ทดสอบด้วย 3D Mark Wildlife Stress Test แบบ 20 รอบติด คะแนนที่ออกมาอยู่ที่สูงสุด 5,844 คะแนน และต่ำสุด 5,333 คะแนนครับ ถือว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆ ในตอนนี้เลยครับ ในส่วนของแรมครับก็ให้มาสูงถึง 16 GB ส่วนหน่วยความจำก็ให้มา 256 GB เป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ ที่จะเร็วกว่ามือถือทั่ว ๆ ไป ด้านแบตเตอรี่เองก็ให้มา 6,000 มิลลิแอมนะครับ โดยแบ่งเป็น 3,000 บวก 3,000 2 ก้อนนั่นเองครับ พร้อมกับมี Hyper Charge 65 วัตต์ โดยระบบชาร์จไวนะครับ 0 ถึง 70%ใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาที เรียกว่าให้แบตเตอรี่มาแบบเพียงพอต่อการเล่นเกมต่อเนื่องยาวๆแน่นอนครับ และแน่นอนครับผมว่าเรากำลังรีวิว gaming สมาร์ทโฟนตัวท็อปก็ต้องเล่นเกมให้ดูแบบนี้แหละฮะ เลือกมาเป็น Genshin Impact เหมือนเดิม เพราะเป็นเกมกินสเปคมากที่สุดที่เคยออกมาแล้วแหละ มือถือระเบิดระเบ้อไปหลายเครื่อง ตอนนี้จะให้ดูนะครับว่าผมปรับเนี่ยเป็นแบบสูงสุดอึ๊บนี่การแสดงผลคุณภาพกราฟิก สูงสุด FPS เราปรับเป็น 60 ไปเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าเมื่อกี้ตั้งคุณภาพภาพเนี่ยเป็นแบบสูงสุดไปแล้วรวมไปถึงปรับเป็น 60 FPS ด้วย จะเห็นนะว่าระหว่างเล่นนี่ frame rate แทบจะไม่ตกเลย คือถ้าตกมันก็ตกแบบน้อยๆน้อยนิดเดียวครับ แทบจะไม่ส่งผลในการแสดงเลย 55 59 ราวๆนี้ตลอดเวลาเลยครับ ความร้อนณตอนนี้ครับ มันอยู่ที่ประมาณ 50 องศาเซลเซียสนี่ อันนี้คือใช้งานร่วมกับตัว Aero Active Cooler แล้วด้วยนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่โชว์ตรง FPS ไปเนี่ยอยากขยายความตรงนี้นิดนึงครับว่าไอ้ Real Time Info เนี่ยเราสามารถดูได้อีกหลายอย่างเลยนะ ทั้งการใช้งานของ CPU GPU แบตเตอรี่ อุณหภูมิ ตรงนี้เราสามารถดูได้หมดเลยครับ นี่เป็นฟีเจอร์เล็ก ๆ น้อย ๆ ของทาง Armoury Crate ซึ่งถ้าเราอยากใช้งานมากกว่านี้เนี่ยเราสามารถปัดซ้ายออกมา จะเจอกับ Game Genie Game Genie เนี่ยครับเราสามารถไปตั้งค่า Air Trigger ปรับปุ่มมาโคร ทำได้หลากหลายเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับ เพื่อให้เราได้รับประสบการณ์ในการเล่นเกมที่ดีที่สุด จากมือถือเครื่องที่เหมาะกับการเล่นเกมที่ดีที่สุดเช่นเดียวกันครับ พูดถึง FPS ครับ หลาย ๆ คนเนี่ยก็น่าจะสงสัยนะว่าแล้วจะมีสักกี่เกมที่สามารถรันได้ถึง 120 หรือ 144 ก็ตามเถอะ มีครับ สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ Armoury Crate ในหัวข้อ Feature เราก็จะเจอกับ list เกมที่สามารถรันได้ถึงจุดนั้น ตรงนี้ฮะถ้าเปิดเป็น Critical Ops จะเห็นนะครับ มีนี่ Real Time Info แจ้งอยู่เลยว่า ณ ตอนนี้รันอยู่ที่ 120 เฟรมต่อวินาที และจุดที่ผมชอบมาก ๆ อย่าง Air Trigger นะครับ เราก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เช่นเดียวกันง่ายมาก ๆ ฮะ ปัดซ้ายมาเนี่ย เราจะเจอกับคำสั่ง Air Trigger กดเข้าไปปุ๊บ เราก็เข้าไปตั้งค่าได้เลยครับ อย่างเช่น เราอยากให้ L1 เนี่ย มันเป็นปุ่มไหนเราก็ไปลากให้มันอยู่ตรงจุดกับปุ่มในเกมนั้นๆ สมมุติว่าผมจะให้ R1 เนี่ยครับเป็นปุ่มยิงเหมือนกับที่เราใช้บนจอย PlayStation Xbox อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็กดไปนะฮะ R ตรงนี้นี่ แล้วเราก็ลากไปให้มัน ตรงกับปุ่มยิงตรงนี้ แค่นี้เลยครับ วิธีการทำงานมันก็จะแค่นี้เลยฮะ พอเราออกมาใช่ไหมทีนี้ไอ Air Trigger เนี่ยก็จะกลายเป็นปุ่มยิงให้เราแล้ว แค่นี้เลย ใช้งานง่ายมาก ๆ ผมบอกได้เลยนะว่าถ้าเอาไปเล่นเกมยิง ๆ แบบ PUBG Free Fire Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยนะ ได้เปรียบกว่าชาวบ้านนิดนึง ในเรื่องความร้อนนะครับสำหรับการทดสอบเล่นเกมตลอดการรีวิวเนี่ยความร้อนเครื่องสูงสุดจะอยู่ที่ราวๆ 55 องศาครับ ถือว่าปกติ แต่ถ้าเราใช้ร่วมกับอุปกรณ์อย่าง AeroActive Cooler 5 เนี่ยครับก็จะช่วยลดความร้อนลงมาเหลือราวๆ 50 องศาเท่านั้นครับ แม้ความร้อน 5 องศาจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ประสิทธิภาพจะเห็นความต่างชัดเจนเลยครับ นอกจากนี้นะครับ ROG Phone 5 ยังมีปุ่มให้เลือกโหมดการทำงานของเครื่องด้วยครับ โดยสามารถกดปุ่ม X Mode Plus บนแถบแจ้งเตือนได้เลย หรือถ้าจะปรับแต่งให้ละเอียดกว่านี้นะ ก็สามารถเข้าไปปรับได้ที่ Armoury Crate ครับ มาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ ROG Phone 5 ให้กล้องหลังมา 3 เลน นั่นก็คือเลนหลัก 64 ล้านพิกเซล f 1.8 ครับ รองรับการถ่ายวิดีโอสูงสุดถึง 8K 30 fps เลย หรือถ้าอยากถ่าย slow motion ก็ได้ที่สูงสุด 4K 120 fps ครับ นอกจากนี้ยังมี motion tracking นะครับ เอาไว้จิกโฟกัสเวลาถ่ายวัตถุเคลื่อนไหว ด้านการถ่ายภาพธรรมดาก็จัดว่าเด็ดเลยครับ เก็บรายละเอียดแสงสีได้ดีครับ ถัดมาเป็นเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซล f 2.4 ครับ เก็บภาพได้กว้างจุใจเลย สุดท้ายครับจะเป็นเลนส์ macro 5 ล้านพิกเซล f 2.0 ก็เอาไว้ถ่ายภาพใกล้ ๆ นี่แหละครับ กลับมาที่กล้องหน้านะครับ 24 ล้านพิกเซล f 2.5 อันนี้รองรับการถ่ายวิดีโอที่ 1080p 60 fps ครับ และรองรับการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าด้วยนะ หรือช่วงนี้ใส่หน้ากากสแกนใบหน้าไม่ได้ ก็สามารถสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้เหมือนกันครับ โดยสรุปเรื่องกล้องนะครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวครับ เพียงแต่ว่าเราก็คงเอาไปเปรียบเทียบกับมือถือเรือธงค่ายอื่นๆ ไม่ได้ซะทีเดียว เพราะว่า ROG Phone 5 เนี่ยครับ เน้นประสิทธิภาพในการเล่นเกมเป็นหลักนั่นเองครับสำหรับต้านะครับ ROG Phone 5 เครื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นที่สุดของฝั่ง Android เลยไม่ว่าจะในแง่ของสเปค การใช้งานหน้าจอก็ดีเล่นเกมก็เทพ เพียงแต่ว่ายังมีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งครับที่เป็นมาตั้งแต่รุ่นที่ 1 นั่นก็คือยังไม่กันน้ำในจุดนี้ฮะถ้าทาง ROG สามารถทำให้รุ่นต่อๆไปเนี่ยกันน้ำได้นะ จะเป็นมือถือที่ perfect มากๆเลยครับ และรีวิวที่ดีต้องมีราคาสำหรับ ROG Phone 5 รุ่นนี้นะครับ ที่จะมาพร้อมกับ Aero Active Cooler รุ่นที่ 5 ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ 29,990 บาทสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถสแกนผ่าน QR code ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าสแกนไม่ทันก็กดเข้าไปที่ลิงก์เอาก็ได้ครับผมรีบๆไปตามกันเลยนะครับ สายเกมเมอร์แบบเนี้ยของมันต้องมี